สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 8 สิงหาคมนะฮะ นี่ผมเรียนเสร็จแล้วทั้งคาบเช้าทั้งคาบบ่ายเข้ามาเรียนแล้ว นี่เมื่อกี้นัดกับแทนกับหลิวไว้ว่าจะมากินในร้านซูชิไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวนั่งเล่นอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อย รอพวกนั้นก่อนนะฮะ นี่ อยู่ตรงนี้มีแมวตัวนึงก็เลยนั่งอยู่ตรงนี้แหละ แมวมันโดดขึ้นมา เอ้า ทำอะไรครับ เฮ้ย อะไร เอา มายืน ทำอะไรอยู่บนนี้ อ่ะ มันจะนอนบนนี้ก็ได้นะ ไม่ว่าอะไรหรอก คุณนั่งอยู่นี่สักพักนึงอยู่แล้ว แมว อ้าวไปแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ นี่ก็กำลัง รอพวกไอ้แทน มาอยู่ เพราะว่า เหมือนรู้สึกเหมือนหลิวจะมีปัญหากับเครื่องซักผ้า ตอนนี้ก็เลยต้องรอแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้คือไอ้นี่มันขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> เอ้ยมาเถอะมันอยู่ตรงนี้ก็สบายดีแล้วกัน ฮะ แมว <laughs> มันชื่ออะไรวะ ไว้มานั่งแถวๆนี้บ่อยๆดีกว่า <laughs> ยังอยู่อยู่เลย <laughs> สบายไหมล่ะมึงเนี่ย ฮะ นั่งอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยจะกัดกู แมว นั่นแหละ ก็คงต้องนั่งรอตรงนี้แหละ <laughs> จนกว่ามันจะออกไปนะ <laughs> แมวฮะ แมว <laughs> เฮ้ย น่ารักเลย กัดแขนกูทำไม โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้ชื่ออะไรวะ ไอ้ส้มแล้วกัน กูตั้งชื่อมึงไอ้ส้ม <laughs> เออ มันจะกัดกระเป๋ากู ลุกออกมาละ <laughs> มันอยู่ตรงนี้แทนละ เออ แมวใครไม่รู้มีปลอกคอไม่น่าใช่แมวจรจัดหรอก แต่เอาเหอะ <laughs> มันจะเดินเล่นเดินไปเดินมาแถวนี้ก็ ถิ่นของมันแล้วนะ นี่ก็ ยืนอยู่หน้าหลิวนะฮะ อยู่หน้าหอหลิวก็รออยู่ นั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอก ผมชิลอยู่แถวนี้ได้ ฝน ปัญหาอย่างหนึ่งคือว่าฝนมันจะตกลงมาหรือเปล่า เพราะว่าไอ้ตรงเมื่อกี้มันผมนั่งอยู่กลางแจ้งไง ถ้าเกิดฝนตกมานี่ก็ชิบหายนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ตกแล้ว ก็ขอจะให้มันไม่ตก แต่อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่านั่นคือเวลาประมาณที่หลิวจะออกมานะฮะ เฮ้ย สรุปมึงชื่ออะไรกันแน่วะ ไอ้ห่าเอ้ย ก็ มาแล้วนะเข้ามาในร้านสั่งมาละ อะไรไม่รู้ข้าวหมูย่างมาล่าแล้วตอนนี้กินทีนี้ก็สั่งไก่เทริกิหมูเทริกิ นี่ฮะตอนนี้รอหลิวมาอยู่หลิวยังซักผ้าไม่เสร็จแต่เสร็จแล้วนี่กำลังเดินมา มาแล้ว <laughs> แล้วขนาดนี้คุณสั่งซูชิมาแล้วหรือไม่
ใช่ซูชิ ถ้าคิดว่าข้าวคือแป้ง
ใช่
มันก็เป็นซูชิปลาหมึก
ใช่ <laughs> อ๋อทั้งนั้นนี้เป็นซูชิหมูมาล่า เออ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นข้าวหน้าหมูหม่าล่า
อ่ะ กฎของมึงคืออะไร
ไม่มีกฎกฎอยู่ที่กู เพราะกูคือ rule breaker
นี่ก็กินในร้าน กินใน อาหารที่ร้านซูชิไหมเรียบร้อยแล้วฮะรสชาติใช้ได้ตอนนี้ก็ กลับมาที่ห้องละเมื่อกี้พอกินเสร็จก็ เดินไปโลตัสกับไอ้กิจไก่แท้นิดนึงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะชวนไปกินนี่ไง มาม่าหม้อไฟอะไรอย่างก็เลยไปซื้อของเตรียมกันอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปกินนะมาม่าหม้อไฟถ้าจะอร่อยดีก็ นั่นแหละ ก็เดี๋ยว อะไรอ่ะก็ไปซื้อของซื้ออะไรมาแล้วเมื่อกี้ผมก็ซื้อโยเกิร์ตมาด้วยก็นั่นแหละกินโยเกิร์ตเรียบร้อยแล้วพอผมกลับมาผมก็ขึ้นมาแล้วก็ นั่งทำในของในคอมของผมนั่นแหละทำใน งาน Twitter ทำในงานอะไรของผมแล้วก็พอทำไอ้นี่เสร็จผมก็ไปตักน้ำแล้วก็อาบน้ำแล้วก็มานี่แหละนะฮะนี่ตอนนี้เวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง เนี่ยนะฮะวันนี้ผมง่วงไงวันนี้เมื่อคืนนอนไม่ค่อยพอก็นั่นแหละฮะเนี่ยผมจะนอนแล้ววันนี้ก็ สนุกดี ได้เล่นมีเล่นกับแมวด้วยแมวจู่ๆมันมานั่งตักอะไรอย่างงี้แมวตัวนั้นมันโคตร friendly เลย แบบจะลูบจะจับอะไรมันก็ไม่ข่วนมันก็ไม่ร้องมันก็ไม่เมียวแมวแมวแมวอะไรอย่างงี้ แมวดี ว่าถ้าเกิดไหนว่างๆแล้วไม่หาจะไปหาที่นั่งรอหรือที่อะไรก็แถวๆนั้นแหละได้เลย <laughs> ตรงนั้นอยู่แถวหน้าหอหลิวนะแล้วก็อยู่ตรงหน้ามอเดะเลยนะ แบบเดินมาจากมอแล้วมันจะมีไอ้ซอกอยู่ข้างๆร้านพิซซ่านั่นแหละตรงนั้นน่ะตรงนั้นมันคือตรงนั่นบรรยากาศดีมีแมวนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็เป็นท่าไปชิลตรงนั้นคนไม่ค่อยเยอะด้วย จะได้ควักกล้องมาถ่ายพูดตรงแถวๆนั้นได้เวลาไม่มีคนเดินไปเดินมานะฮะ แต่นั่น นอนละนอนละจัดที่นอนจัดอะไรเรียบร้อยผมง่วงนะฮะก็ถ้าไงผมนอนแล้วกันก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ